Nation ที วี ยี่สิบสอง นะครับ อยู่กับเราสองคนผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับ
จ๋าสุภวรรณโตค่ะ แน่นอนนะคะ วันนี้เรามีข่าวร้อนต้องตามติดกันหลายเรื่องนะคะ เมื่อสักครู่เห็น headline ของเราไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีข่าวในแต่ละมุมนะคะมานำเสนอด้วย
ครับ
วันนี้ขอเริ่มก่อนไปตลาดหุ้นก่อนดีไหมคะ
ครับ เป็น Talk of the Town เลย
โอ้โห Talk of the Town มาก ๆ คุณผู้ชม ใครตื่นมาเช้านี้นี่ ไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศนี่เขียวกันแบบยกแผงเลยค่ะที่เห็นหน้าจอนี้เป็นตลาดหุ้นบ้านเรานะคะประมาณสัก
ครับ โอ้โห
สิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ด นะคะ คือหุ้นเนี่ยยังคงบวกสู้ซ่าค่ะ ต้องเล่าแบบนี้ เปิดเช้ามาเนี่ยตลาดหุ้นฝั่งของ Wall Street นะคะ ดาวโจนส์นะคะ บวกไป แปดร้อย กว่าจุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป สี่สิบเอ็ด จุดนะคะ Wall Street นี่บวกกันแบบทั่วหน้า พอเปิดตลาดหุ้นเอเชียมาค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นบวกไปรอบ ยี่สิบเก้า ปีนะโอ้โห
ครับ
พุ่งขึ้นไป สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงก็บวกแรง สองร้อยสิบแปด จุด พอมาหุ้นไทยบ้านเราเมื่อเช้านี้นะคะ เปิดตลาดเนี่ยบวกไปถึง สี่สิบสี่ จุดนะคะ volume ก็หนาแน่นด้วย ล่าสุดยังคงเดินหน้าบวกต่อค่ะ เมื่อวานปิดไป ยี่สิบห้า จุดนะบวกขึ้นมาใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย มาตอนนี้ทะลุ หนึ่งพันสาม